มาแอบทำอะไรครับตัวนี้ครับเฮีย
มาดูปลา
อ๋อ
ในเนี่ยมีปลาเยอะเลยเขาเลี้ยงปลานิลเยอะมากอ่ะเขาบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะเขาเก็บไปได้เป็นพันกิโลนะเมื่อกี้
ว้าว
พี่เขาให้อาหารปลาเขายังเรียกมาดูเลยเขาโปรยปลายปลาขึ้นมาปุ๊บแบบฟุบฟับฟุบฟับเยอะแยะมากมายเลยชอบมากแล้วคุยกับพี่เขาพี่เขาอัธยาศัยดีมากเลยนะแล้วชอบแนวคิดเขาเขาไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยนะแล้วเขาอ่ะมาซื้อที่อ่ะได้ประมาณสัก4-5
อ๋อ
ปีมั้งแล้วเขาก็มาพัฒนาที่จนแบบดูดิเนี่ยส่องเข้าไปส่องเข้าไปเห็นไหมสวยมากเลยมีบ่อน้ำน้ำเต็มบ่อแล้วก็มีมะพร้าวปลูกมีไม้ใหญ่อยู่ในที่ดินมีไม้ผลให้กินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
แล้วศาลานั่นคืออะไรนะครับทำไว้ทำไมนะ
อันนั้นอ่ะเป็นศาลาเอาไว้ส่องนก
อ๋อ ไว้ส่องนก
ใช่ นกมากินปลา
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่คือเนื่องจากว่าที่เนี่ยพี่อ่ะเขาปลูกต้นไม้ในแปลงเอาไว้เยอะมากๆเลยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนกจากทุ่งใหญ่อ่ะมันลงมากินที่นี่เป็นนกสายพันธุ์ที่หาดูยากพี่เขาก็เลยสร้างหอเอาไว้ดูนก
อ๋อเป็นคนชอบดูนก
ใช่
อยากได้มากอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้มากงี้ใช่ป่ะ
เออ หาที่หน่อยสิอยากได้มากอย่างเงี้ย
มาพัฒนาต่อเองนะแต่ราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรถูก
อ่ะได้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  อืม
ติดถนนทางหลวงแผ่นดิน2 ไร่ราคาไม่ถึงล้าน
โอเคพาไปดูหน่อยผมอยากได้มั่ง
มา เดินตามมาเลย เหนื่อยหน่อยนะมาดูที่แปลงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดินไกล
โอ้โห
เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยถึงแล้ว
โอ้โหไกลมากเลยเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> เห็นป้ายไหม
โอ้ยเนี่ยป้ายนะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ป้ายเนี่ยเป็นป้ายเจ้าของเลยนะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้แปลงเนี่ยไม่ต้องโทรหาผมโทรหาเจ้าของเขาได้เลยเบอร์เจ้าของเขาเบอร์อะไรนะ
ขอดูก่อน
0081
0814492999
อันเนี้ยชื่อพี่ไก่
อ่า
แปลงนี้ เนื้อที่2 ไร่เต็มๆเลยแล้วรูปแปลงสวยด้วยนะตัวเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดรูปแปลงเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเชื่อไหมว่าได้ถนน2ด้านด้านเนี่ยคือด้านทิศตะวันตก
อ่า
หน้ากว้างเนี่ยประมาณราวๆ60 เมตรไฟฟ้ามีด้านข้างยาวไปถึงข้างในเพราะข้างในมีหมู่บ้านอีก
อ่า
แต่อย่าเพิ่งตกใจว่าหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกแล้วมันจะไม่ดีมาดูด้านหน้าด้านเนี่ยคือด้านทิศใต้ ที่เราเห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีต้นไม้เยอะๆขึ้นเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารกแต่มันเป็นพื้นที่ข้างทางเพราะว่าตรงด้านเนี่ยมันคือริมถนนทางหลวงชนบท
อ๋อ เอ้นี่เห็นมีร่องน้ำด้วยนี่ใช่ไหมใช่ไหม
โอเค ร่องน้ำร่องนี้ใช่ป่ะเนื่องจากว่าพื้นที่แถวเนี่ยอันเนี้ยบอกก่อนว่าเราอยู่ที่ไหนตอนเนี้ยเราอยู่กันที่ตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัด
สุพรรณบุรี
แน่นอนครับและที่นี่ครับบริเวณเขตเนี่ยเขาจะทำนากันปีละ1ครั้งเพราะฉะนั้นคือหน้านาเนี่ยเขาจะมีน้ำปล่อยมาชาวบ้านเขาจะทำนากันแต่เดี๋ยวเนี้ยเขาก็เริ่มปรับปรุงแล้วไม่ทำนาแล้วเขามาทำพวกมันสำปะหลังบ้างอะไรบ้าง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้น้ำแบบพี่เขาใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ก็กักเก็บน้ำเอาไว้ในช่วงนึงแต่ต้องบอกว่าได้แค่ช่วงเดียวนะอย่างบ่อพี่เขาเนี่ยเขาเจาะบาดาลเพิ่มมันก็เลยมีน้ำตลอดปีแต่ว่าเวลาที่เติมน้ำลงไปในบ่อเนี่ยประมาณราวๆสัก 2-3 ครั้งดินมันเริ่มอิ่มน้ำมันก็จะอยู่ตัวแล้ว
อ่า มันก็เก็บน้ำได้แล้วทีนี้
ใช่ทีนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วพายุโซนร้อนจะมีเอลนิโยเอลนินยาเอลนินปูอันนี้ได้เลย
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวกับปูอ่ะ <laughs> โอเค ข้างในเนี่ยดูตรงด้านเนี่ยมันจะเป็นถนนทางหลวงชนบท2เลนเห็นไหมแล้วก็มีไฟฟ้ามีไฟสว่าง2ทางโอ้อบตแถวนี้ดูแลดีนะเนี่ย
อ่า ดูแลดีนะไฟพร้อมถนนพร้อม
ใช่ แล้วก็นู่นเลยเห็นไหมจะมีบ้านคนอ่ะเยอะแยะหลายหลังคาเรือนถนนเส้นเนี่ยจะเป็นถนนเส้นทางหลวงชนบทบ้านหนองทรายสู่บ้านทะเลบก
อ่า อ่า
แล้วแถวเนี่ยเชื่อไหมว่าวัดเยอะมากบริเวณล้อมรอบเนี่ยถ้าเกิดว่าตรุษจีนนะไม่ต้องไปไกลแถวนี้ก็ได้สงกรานต์ก็ได้ปีใหม่ก็ได้หมด
วัดพร้อม
วัด เยอะโอ้
ใครสายทำบุญเนี่ยพร้อมเลย
ใช่แน่นอนเลยอ่ะทีนี้เรามาดูหน้าแปลงของเรากันบ้างเมื่อกี้เราเห็นถนน2เลนแล้วตรงด้านเนี่ยเป็นรัศมีถนนนั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาพัฒนาขึ้นมานะมีโอกาสที่จะขยายเป็นถนน4เลนได้ด้วย
อ่าแต่ว่าเถอะไอ้ด้านเนี้ยมันกว้างเท่าไหร่ครับไอ้ติดลาดยางเนี่ย
55 เมตร
55 เมตร
ทิศใต้
ทิศใต้ด้วยโอ้โหแม่เหมาะ
ลมมาตลอดแทบจะทั้งปีเลย
โอ้โหลมดี ทั้งปีเลย
แล้วแปลงเนี่ยคิดดูดิมีล้อมรั้วให้แล้วไฟฟ้ามีน้ำประปาอยู่หน้าแปลงเนี่ยอันนี้เขาจะต่อเมนขึ้นมาตรงด้านนี้
นี่รั้วพร้อมไฟฟ้ามี อ๋อนี่ โอ้โหแอบอยู่นี่
นี่อันเนี้ยเหมาะมากเหมาะมาก
นี่นะ นี่ประปาอยู่นี่นะ
2 ไร่เนี่ยราคาที่ว่าไม่ถึงล้านเนี่ยก็คือราคา800,000 บาทตกเฉลี่ยไร่ละ 400,000 เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อวันเนี้ยวันหน้ากำไรแน่นอนวัดกันไปเลยอีก5 ปีราคาน่าจะแตะล้านแล้วถ้าเกิดวัดไปอีก10
อืม
ปีโอ้โหราคานี้น่าจะอัพขึ้นไปเยอะเลยทีเดียว
เยอะเยอะทำ
อ่ะแล้วทีนี้เราดูนะตรงด้านเนี่ย
ทำเลดีสวยรดน้ำ
จะเห็นว่ารั้วลวดหนามแต่ที่เนี่ยเวอร์อยู่อย่างหนึ่งบอกได้เลยคือไอตัวต้นเสาที่เขา
เออ ตัวต้นเสาเขาต้นใหญ่มากเลยนะ
ใช่ปกติแล้วเขาใช้กันประมาณหน้า3นี่ใช้หน้า4เลยนะโอ้
หน้าสี่หน้าห้าเลยแต่แบบโอ้โห
หนาแน่นมากอ่ะดูสิตรงนั้น
มาถึงนี่นะเทคานข้างล่างทำกำแพงได้เลยเนี่ยเสาต้นใหญ่ขนาดนี้
ใช่ มาดัดแปลงได้เลยใครที่อยากจะมาเลี้ยงสัตว์นะไม่อยากให้สัตว์ไปวุ่นวายกับชาวบ้านเขาก็เอาเมทัลชีตมาล้อมเพิ่มอีกนิดนึง
ดัดแปลงได้เต็มที่เลย สบายแข็งแรงชัวร์รับประกัน
นู่นดูฝั่งทางด้านทิศตะวันออกดิบ้านคนเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมหลังคาตรงด้านนั้นอันนี้กล้องเห็นไหมเห็นเนาะเห็นอยู่เนาะ
อ่า เห็นนิดๆเห็นนิด
เห็นนิดๆเนาะแล้วตรงข้างในนู้นอ่ะก็จะมีแปลงของชาวบ้านที่เขาเข้าไปอีกต้องบอกว่าเขตโซนเนี่ยเริ่มมีคนกรุงเทพเนี่ยเข้ามาอยู่เยอะมากมายหลายคนเลยทีเดียว
ๆก็เหมือนแปลงข้างบ้านข้างบ้านมาจากกรุงเทพเหมือนกัน
ใช่อ่ะเมื่อกี้เห็นบ้านเขายังไม่เห็นใช่ไหมมาส่องเลยเนี่ยบ้านอันนี้คือบ้านของเขาเขาก็มาจากกรุงเทพใช่ป่ะแล้วนู้นก็คือหอดูนกที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้
นี่บ้านดูดิ อ่า
แล้วดูในแปลงเขาดิ
โอ้เขียว
ทั้งต้นปีบต้นขี้เหล็กเอาไว้ทำกินแล้วก็จะมีต้นไม้ต้นกล้วยอะไรต่างๆนานาชนิดของเขาเยอะแยะมากมายแล้วถนนเส้นเนี่ยเป็นถนนสาธารณะหินคุกยาวไปนู่นข้าง
ยาวไปนู่น
ในหมู่บ้าน
ข้างในหมู่บ้านอีก
เพราะว่าที่เขตเนี่ยการเดินทางอ่ะมันสะดวกจริงๆฮะ
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยว ข้างหลัง
ข้างหลังทำไมเหรอ
ดูไอ้แดนแนวรั้วลวดหนามด้านข้างนี่ดิ
อ๋ออ่ะโอเค
ดูนิดอ่ะดูนิดนึงดูนิดนึง
อ่ะมา จะให้เห็นเมื่อกี้เห็นไม่ถนัดใช่ไหมว่า
อ่า
รั้วลวดหนามเนี่ยเขาทำเสาไว้ที่บอกว่าใหญ่เนี่ยมันใหญ่แค่ไหนเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้เราจะเห็นกันนะเขาเอาหน้า3มาทำแต่ที่เนี่ยเอาหน้า4หน้า5มาทำเลยพวกเนี่ยดูดิ
มาดูดิ
ฝ่ามือผมเนี่ยฝ่ามือนึงเนี่ยอยู่อย่างนี้เลยโอ้
อ่า ใหญ่ไหมล่ะ
แล้วเนี่ยเขาอ่ะไม่ใช่รั้วที่เป็นร่วมกันนะดูดิ1เสา2เสาคือรั้วใครรั้วมัน
อ่า รั้วมันแบ่งแยกชัดเจน
ใช่เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้เลยแต่ว่าแปลงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาดูเองนะเขาบอกได้เลยว่าการเดินทางนี้ง่ายมากๆเลย
ง่ายมาก
สมมุติว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ตรง ดอนเจดี
อ่า
ที่แปลงเนี่ยเราจะอยู่ห่างจากดอนเจดีเนี่ยประมาณราวๆ10 กิโล
อ่าฮะ
อันเนี้ยจะจับกันที่ตรงบริเวณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
อ่า
หรือโซนนั้นน่ะจะมีโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยานะแล้วก็จะมีปตท.อยู่
อ่าฮะ ว้าว
กาแฟเซเว่นก็ตรงนั้นได้เลย
หิวแล้วสิทีนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินทางเอาแวะซื้อน้ำก่อนก็ได้แล้วก็เดินทางมาเลยตามเส้นถนนทางหลวงแผ่นดิน3024 ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆเลยก่อนถึงวัดทะเลบกจะมีทางแยกขวามือ
อ่า อ่า
เลี้ยวเข้ามาพอเลี้ยวเข้ามาเสร็จปุ๊บตามเส้นถนนเนี่ยจะเป็นเส้นถนนบ้านหนองไทรสู่บ้านทะเลบก
อ่า
เราก็ขับเข้ามาเรื่อยๆเลย 2.7 กิโลเมตรจะเจอที่แปลงเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือแต่ถ้าใครไม่ชัวร์เดี๋ยวเรื่องพี่ไก่ขอให้หรือไม่ก็โทรไปหาพี่เจ้าของได้เลยไม่ต้องโทรหาผมนะเบอร์เมื่อกี้
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนึง
ขึ้นให้อีกทีนึงเลยเบอร์พี่ไก่ตามนี้ตึ๊ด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 
อ่า 2 ไร่2 ไร่พอดีนะ
2 ไร่พอดี
ราคา800,000
800,000 800,000นี่คือเหมายกแปลงนะตกเฉลี่ยไร่ละ400,000ไม่ใช่ว่าขายไร่ละ800,000เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครซื้อวันเนี่ยตามที่เห็นนี่เลยรูปเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีถนน2ด้าน
ยกแปลงนะอ่า อ่า
ราคาเนี่ยอีก5 ปีข้างหน้าซื้อไม่ได้แน่นอน
โอ้โหรับประกันเลยราคาขึ้นแน่นอน
รับประกัน ดีไม่ดีอีก10 ปีเนี่ยราคาขึ้นเป็นทองนะตอนนี้เลยทองนี้กำลังพุ่งทะยานปื๊ดสู่ดวงจันทร์เลย
โอ้โหแพง
Go to the moon
อ่า
เอาเป็นว่าคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราไปแล้ววันนี้เป็นทำเลดีสัญจรขายทรัพย์นอกพื้นที่ราชบุรีนะครับวันนี้เรามาสุพรรณบุรีแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปที่ไหนนะครับคอยติดตามกันไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย